เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรพี่
โอ้ยสัตว์ กูอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยทุกเทป โอ้ยเหี้ย
อ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์
ตอนแอบไง
แอบเหี้ยโคตรมืดเลยเหี้ย
เดี๋ยวไอ้โจมันหาเจอ
ฮะ
เดี๋ยวไอ้โจมันหาเจอ
หาเจอเหี้ยเลยแหละไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าแล้วงานแม่งคนละตู้ ไอ้สัตว์เอ้ย
จะคนละตู้ได้ไงอ่ะตู้นี้ไม่มีฝาปิด
คนละตู้ไง ก็เมื่อกี้มาแล้วไงพี่มาแล้วโป้งต้าไปแล้วไง
เออ
แล้วผมเห็นไอ้นี่มันวางอยู่แล้วก็
ก็ กูก็ซ่อนอยู่งี้ไงแล้วตู้กูมันไม่มีฝาปิดไง กูก็ยืนอยู่งี้ไง
โอ้ยสัตว์โอ้ยเหี้ย
แล้วมึงได้ยินตอนกูบอกว่าพี่ต่อปิดให้แน่นๆหน่อย
โอ้โห ไอสัตว์กูก็ไอเหี้ยนั่งลุ้นแม่งโคตรมืดเลยเหี้ยแม่งมีมุมอยู่สองฝั่งข้างบนเหี้ยกูก็นั่งไอสัตว์แสงข้างนอกไอเหี้ยเมื่อไหร่แม่งจะมาโคตรอยากให้แม่งเจอเลยเหี้ยอยากให้แม่งเจอกูเหี้ยได้หรอวะที เหี้ยพอจะพักกูได้เทปกาวไอ้เหี้ยเอาแล้วไงไอสัตว์
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเขาจะ
สุดยอด
มึงนี่ acting กลัวเหมือน
ฮะ
กลัวเหมือนมาก
acting มึงกลัวเหมือนมากมึง
เหมือนพ่อของจริงไอสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหมือน เป็นตุ๊ดก่อน
โทษใจสั่นเว้ย
ตุ๊ดก่อนตุ๊ดก่อนเป็นตุ๊ดก่อน
เย็ดแม่ดีนะไม่ใช่ประตูปูนซีเมนต์ในสัตว์มันนั่นกูพังไม่ออกนะไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงเลือกมาซ่อนเองนะมึงเลือกเป็นคนซ่อนเองนะ
ตู้เหมือนกว้างไอ้เหี้ยนั่งข้างๆกันก็ได้เนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ได้ไม้มันถล่ม
4-5 คนนี่นั่งได้เลยเนี่ย
ก็ไม้มันถล่มอะไม้มันก็อยู่คนละตู้ไงก็ยุติธรรมกูก็อยู่ตู้นี้ไง
มึงอยู่ตู้นี้มันมีประตูที่ไหนแหละควายกูไม่ได้ดูไอ้เหี้ยมันมีประตู กูก็อุ่นใจว่าเออเหี้ยเขาตู้นี้มันอยู่ตู้ข้างเว้ยสัตว์
โอ้ เดี๋ยวพี่เ
แต่ตู้นี้มันไม่มีฝา
อรู้ป่ะเนี่ยทำประตูเขาพังเนี่ย
พังเลยเรียน
มึงอีกแล้วทำพังอีก
น่ะจะดีจะร้ายก็กูอีก
ทำประตูเขาพังอ่ะ